ทางมันยังไกลฉันเลยชวนเธอมาจับมือไปด้วยกันก้าวหน้าไปด้วยกัน รวมกันเข้ามาช่วย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลอ้อมเกร็ดครับ วันนี้ผมหนุ่ยอัศวินนะครับ ได้มาสำรวจพื้นที่ปากคลองบางบัวทองนะครับ ซึ่งปากคลองบางบัวทองเนี้ยมีเขื่อนกั้นน้ำของเราอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ เป็นฝั่งของตำบลอ้อมเกร็ด ประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็มีประตูน้ำปากคลองบางบัวทองอย่างที่ได้เห็นกันนี้นะครับ ประตูน้ำปากคลองบางบัวทองเนี่ยมีเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าตามแบบ หก คิว หก เครื่อง แต่ปัจจุบันนี้เครื่อง หก คิว ได้ชำรุดแล้วก็ไปแก้ไขอยู่ทำให้ปัจจุบันนี้มีแค่ สาม คิว หก เครื่องนะครับ ซึ่งทราบข่าวมาว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนท่านรองอธิบดีก็ได้มาแก้ไขให้ สอง เครื่อง แต่ว่าเมื่อวาน ก็ชำรุดไปอีกหนึ่งเครื่องแล้วครับทำให้เหลือประสิทธิภาพในการทำงานแค่ ห้า เครื่อง สาม คิว ห้า เครื่องก็เป็น สิบห้า คิวนะครับ อ่า เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสภาพแม่น้ำลำคลอง เราก็คือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลย ถ้าเครื่องสูบน้ำของเราสามารถสูบได้ตามปกติ ก็จะไม่มีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องในคลองนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ ด้านในของเขื่อน ของคลองบางบัวทองเนี้ยเชื่อมต่อกับอำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยนะครับทำให้ปริมาณน้ำที่เป็นลำคลองสาขาถูกดูดมาไหลลงคลองบางบัวทอง ก็คือทำให้ระดับน้ำในคลองบางบัวทองเนี้ยมีปริมาณสูงที่เครื่องกำลังเครื่องของเราจะไม่สามารถสูบได้ทันนะครับ น้ำท่าก็แย่แล้ว น้ำจาก พี่น้องทางส่วนอื่นก็มา น้ำฝนก็มา อันนี้น่าเห็นใจพี่น้องของริมคลอง ทั้งคลองบางบัวทองไม่ใช่แค่ตำบลอ้อมเกร็ดของเราอย่างเดียวนะครับ ทุกภาคส่วนตลอดทั้งแนวคลอง เจอปัญหาทั้งน้ำท่าทั้งน้ำฝน อันนี้แย่ครับ ต้องมีการบูรณาการแก้ไข ในหลาย ๆ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดนนท์แล้วก็ กรมชลประทาน แล้วก็สำนักงานนโยบายน้ำแห่งชาติด้วยนะครับ ต้องมานั่งคุยกันสักครั้งหนึ่งเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องชาวสวน ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้สวนทุเรียนบ้านเรา คงจะหมดไปในไม่ช้าแน่นอนครับ ต้องมีการแก้ไขแบบบูรณาการทุกภาคส่วนเลยครับ ผมหน่วยอัศวิน ของอ้อมเกร็ดเบอร์หนึ่งนะครับ มีความคิดที่เราจะต้องแก้ไขระบบชลประทาน ระบบเขื่อนกันน้ำ ระบบแก้ปัญหาน้ำของจังหวัดนนท์ของอบต.อ้อมเกร็ดของเราครับผม ฝากนโยบายดีๆ ฝากคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะทำงานให้พ่อแม่พี่น้องด้วยครับ ขอบคุณครับ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่า เปลี่ยนประเทศนี้ต้องเลือกพวกเรา คณะก้าวหน้า คณะก้าวหน้า